โหรฟองสนานเผย ดวงเมืองรัตนโกสินทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังมีตาย เจ็บ เสียหายหมู่ ยังจะมาแรง ด้วยปีนี้ เกณฑ์ทางโหรเกี่ยวกับการตาย เจ็บ เสียหายหมู่ ในเมืองโดดเด่นมาก ผู้เขียนจึงสวมวิญญาณนักข่าวเก่า ดันเกณฑ์นี้ขึ้นเป็นข้อแรก ในการเขียนคำทำนายดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกระตุ้นความสนใจให้ระวังตัวกัน หรืออย่างน้อย หากเกิดเหตุการณ์แล้ว จะไม่ได้แปลกใจมาก เมื่อครั้งเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิ และเครื่องบินชนกันที่ญี่ปุ่น เมื่อ หนึ่งถึงสอง มกราคมที่ผ่านมา หลายคนถามผู้เขียนว่า เมื่อญี่ปุ่นรับเคราะห์ไปแล้ว เคราะห์ด้านนี้ของเมืองรัตนโกสินทร์จะหมดหรือจางลงไปหรือไม่ คำตอบคือ เพราะญี่ปุ่นกับไทยคนละประเทศ คนละดวงเมืองกัน โดยเมืองรัตนโกสินทร์นั้น สื่อล่อให้เกิดเหตุด้านร้าย อาการนี้เริ่มตั้งแต่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา ที่ดาวไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า คือมฤตยูจร วงเล็บศูนย์ เจ้าของภัยอาเพศ เจ้าของสายฟ้า การปฏิวัติ ที่ด้านลบ มีด้านบวกด้วย บังคับถึงเหตุร้าย เหตุการณ์ที่ไม่ทันนึกคิด การพลัดพราก การทำร้ายตนเอง ความเศร้าโศก ความรุนแรงที่มองไม่เห็น โดยเริ่มในราศีพฤษภ ที่พระเกศวงเล็บเก้า และพระอังคารดวงเดิม วงเล็บสาม ดาวประจำชีพเมือง ซึ่งด้านร้าย หมายถึงการต่อสู้สงคราม การทะเลาะวิวาท อุปัทวเหตุ ความตาย การบาดเจ็บ เจ็บไข้ที่ทรมาน คลุ้มคลั่ง อาวุธ กลอุบาย ที่ใช้ประหัตประหารกันรองรับอยู่ มฤตยูจร ที่ราศีพฤษภ ยังเล็งใส่ราศีพิจิก อันเป็นดินแดนแห่งความตาย หรือที่เรียกกันว่า ภพมรณะของเมืองอีกด้วย เมื่อดาวมฤตยูจรมาทับดาวอังคารเดิม แล้วเล็งใส่ดินแดนของความตายของเมืองดังนี้ แน่นอนว่าเป็นสื่อล่อเลือด ความวิบัติ อุบัติเหตุ ความรุนแรง ตาย เจ็บ เสียหาย เศร้าโศกหมู่รออยู่ รอจังหวะเพียงให้ดาวขนาดเล็ก โคจรมาลงล็อก จนเกิดเหตุเปรี้ยงปร้างขึ้น ปรากฏการณ์ลงล็อกแรกจากเกณฑ์โหรนี้ คือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพ ที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพู เมื่อวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เมื่อเกิดแล้วก็ยังงงไม่หาย คลุมเครือหาคำตอบกันยกใหญ่ ว่าอะไรคือแรงจูงใจ เพราะคนทำก็ตายไปแล้ว ข่าวร้าย คือมฤตยูจร วงเล็บศูนย์ ตัวล่อนี้ยังจะอยู่ในราศีพฤษภไปจนถึง สิบแปด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นระยะเวลายาวนาน เจ็ด ปี เพียงแต่บางช่วงจะเกิดเรื่องร้ายที ห่าง ไปตามลีลาดาวจรที่ขนาดเล็กกว่า และต้องว่ากันไปเป็นปีๆ ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ติดจะโชคร้าย เพราะมีเกณฑ์ลบอื่นมาเสริม ให้มีเกณฑ์ตาย เจ็บ เสียหายหมู่ ของมฤตยูจรให้แรง และถี่ขึ้น โดยเกณฑ์เสริมนี้เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นมา และจะยาวไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือพระเสาร์จร วงเล็บเจ็ด เทพเจ้าแห่งความระทม หัวหน้าดาวร้าย บาปเคราะห์ ดวงใหญ่ที่สุด ที่มองเห็นด้วยตาเปล่า เดินในราศีกุม ดินแดนโชคลาภ และความสำเร็จของเมือง พบลาภะ แต่แทนที่จะให้คุณอย่างเดียว กลับทำมุมพิเศษ ถึงราศีพิจิก ดินแดนแห่งความตาย ภพมรณะ ของดวงเมืองด้วย เป็นการเสริมกำลัง ด้านตาย เจ็บ เสียหายหมู่ให้เพิ่มขึ้นอีก รอเพียงดาวขนาดเล็กมาจุดระเบิดเท่านั้น ผลคือด้านลบซ้อนลบ เริ่มด้วย สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัยรุ่นอายุ สิบสี่ ปี เห็นผิดเป็นชอบ กราดยิงที่สยามพารากอน ตาย สามถึงสี่ แต่ผลทางเศรษฐกิจก็กระทบเอาเรื่อง เพราะมีนักท่องเที่ยวจีนตาย ต้องปลอบขวัญจ้าละวัน ไม่ให้ขยาดเมืองไทย ผู้เขียนเองก็เกรงลัทธิ จนไม่อยากจะเดินห้างสรรพสินค้าระยะหนึ่ง เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฮามาสเริ่มรบอิสราเอล คนงานไทย นักรบของชาติยุคใหม่ที่หาเงินเข้าประเทศ พลอยเดือดร้อน ตายไปกว่า สามสิบ คน เดือดร้อนกันระส่ำกันไป นี่เป็นเพียงบางตัวอย่าง ย้ำอีกครั้งว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เกณฑ์ร้าย ตาย เจ็บ เสียหายหมู่ ยังไม่จบ มีแต่จะแรงขึ้นแรงขึ้น และสามารถเกิดได้ทุกทาง ทั้งทางดิน น้ำ ลม ไฟ อากาศ ระเบิด อาวุธ ระวังไว้ก็ไม่เสียหายอะไร เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ